สวัสดีครับ ขอสวัสดีนักลงทุนทุกท่านและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ผมชนินทร์ ศุภภิญโญพงศ์เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีและการเงินของบริษัท ไดนาสตี้ เซรามิค จำกัดมหาชน ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Opportunity Day ไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 นี้นะครับ สำหรับวันนี้จะมีการพูดถึงกันเกี่ยวกับตัวผลการดำเนินงานของบริษัท ไดนาสตี้ เซรามิค นะครับในไตรมาสที่ 3 ส่วนแรกคือส่วนของรายได้จากการขาย ในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับ ทางบริษัท ไดนาสตี้ เซรามิค จำกัดมหาชนมีรายได้นะครับอยู่ที่ 1,451 ล้านบาทนะครับ ลดลงประมาณ 8% เมื่อเทียบกับ ไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับที่เคยทำรายได้อยู่ที่ 1,574 ล้านบาท เนื่องด้วยก็เป็นตาม seasonality นะครับก็คือพอเข้าสู่หน้าฝนงานก่อสร้างลดลงนะครับก็จะเป็นปกติเป็นแบบนี้ก็ทุกๆปีนะครับเป็นเรื่องปกติ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าคือปี 2567 ไตรมาสที่ 3 ก็จะลดลงประมาณ 10% นะครับ อย่างไรก็ตามในสัดส่วนการขายนะครับของบริษัทก็ยังมีการขายอยู่ในประเทศเป็นหลัก ทางบริษัทก็มีการจัดจำหน่ายกระเบื้องปูพื้นและบุผนังรวมถึงกระเบื้องพอร์สเลนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปูกระเบื้องเช่นกาวซีเมนต์กาวยาแนวคิ้วกระเบื้องต่างๆนะครับ ผ่านช่องทางหลักก็คือสาขาที่ตอนนี้บริษัทมีอยู่ทั้งหมด 201 สาขาทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็บริษัทยังมีการขายส่งไปตามช่องทางทั้ง Modern Trade Traditional Trade นะครับทั้งรายใหญ่รายย่อยตามหัวเมืองตามจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็มีการขายเข้าโครงการ Developer ชั้นนำตามโครงการทั้งแนวราบทั้งแนวดิ่งนะครับ ทำให้ตัวสัดส่วนของรายได้ในประเทศนะครับของบริษัทก็อยู่ในระดับ 97% นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับ สำหรับการขายส่งออกไปต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 3% รายได้จากการขายส่งออกหลักๆนะครับของบริษัทจะอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็เป็นประเทศพม่าแล้วก็ลาวเป็นหลักนะครับ สำหรับ 9 เดือนแรกของปี 2568 นี้นะครับ ตัวรายได้จากการขายอยู่ที่ 4,876 ล้านบาท ก็ลดลงประมาณ 10% นะครับเมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีที่แล้วนะครับที่เคยทำได้อยู่ที่ 5,393 ล้านบาท ตัวสัดส่วนการขายทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เท่าเดิมนะครับ 97% เป็นการขายในประเทศอีก 3% ก็เป็นการขายจากการส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ในส่วนของปริมาณการขาย ตามแต่ละกลุ่มนะครับหรือ Sales Volume Portion ตอนนี้ตัวไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 บริษัทขายกระเบื้องนะครับปูพื้นบุผนังแล้วก็กระเบื้องพอร์สเลนออกไปอยู่ที่ 8.1 ล้านตารางเมตรนะครับก็ลดลงจากไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับลดลงประมาณ 10% ที่เคยขายได้อยู่ที่ 9 ล้านตารางเมตรนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วตัวปริมาณการขายนะครับก็ลดลงประมาณ 12% นะครับ อย่างไรก็ตามมีราคาขายเฉลี่ยหรือ average selling price ของสินค้าที่บริษัทขายนะครับไตรมาสนี้ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ 3 บาทต่อตารางเมตรนะครับ มาอยู่ที่ 163 บาทต่อตารางเมตร เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าที่เคยอยู่ที่ 160 บาทก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% นะครับ จุดนี้ก็ทำให้ถึงแม้ว่าตัวปริมาณการขายของบริษัทลดลงนะครับแต่ว่ายังทำตัวอัตราส่วนกำไรขั้นต้นได้ยังดีอยู่นะครับรายได้ก็ไม่ได้ลดลงไปมากเท่ากับตัว volume ที่ลดลงไป เมื่อเปรียบเทียบกับ ปีก่อนหน้านะครับในไตรมาสที่ 3 ราคาเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณ 1% หรือประมาณ 2 บาทต่อตารางเมตรนะครับ สำหรับไตรมาสที่ 3 ของปีนี้สัดส่วนปริมาณการขายในประเทศอยู่ที่ 96% นะครับสัดส่วนการขายส่งออกไปต่างประเทศอยู่ที่ 4% นะครับ ส่วน 9 เดือนแรกบริษัทขายสินค้ากระเบื้องปูพื้นบุผนังและกระเบื้องพอร์สเลนออกไปรวมอยู่ที่ 28 ล้านตารางเมตร ก็ถือว่าลดลงประมาณ 12% นะครับเมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีที่แล้วที่เคยขายได้อยู่ที่ 31.6 ล้านตารางเมตรนะครับ ราคาเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ชดเชยกันไป ในเรื่องของปริมาณการขายตามกลุ่มสินค้านะครับทางบริษัทมีนิยามของกลุ่มสินค้านะครับสำหรับสินค้าที่เราเรียกว่า medium to high ก็คือสินค้ากลุ่มกลางบนนะครับจะประกอบไปด้วยกระเบื้อง เซรามิกที่เป็นกระเบื้องปูพื้นขนาดใหญ่นะครับ30 คูณ 30 30 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ 60 คูณ 60 เซนติเมตรแล้วก็ตัวที่เป็น Big Slab หรือใหญ่พิเศษที่ 60 คูณ 1 เมตร 20 นะครับ สำหรับกระเบื้องพอร์สเลนที่เป็นสินค้าที่เป็นกลุ่มพรีเมียมของบริษัท ก็จะมีขนาด 30 คูณ 60 เซนติเมตร 60 คูณ 60 เซนติเมตรแล้วก็มี 60 คูณ 1 เมตร 20 นะครับ สำหรับกระเบื้องพอร์ซเลนตอนนี้นะครับก็มีการออกสินค้ามาเพิ่มเติมมีทั้งกระเบื้องพอร์ซเลนที่เป็น homogeneous หรือเป็นเรื่องของ full body นะครับที่เนื้อของตัวกระเบื้องนะครับกับผิวหน้าเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งมีความแข็งแกร่งสูงมากเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีการสัญจรนะครับเดินผ่านสูงๆตามห้างสรรพสินค้าตามโถงล็อบบี้โรงแรมนะครับหรือพื้นที่ที่ต้องการ ความแข็งแรงของสินค้านะครับ สินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มพอร์ซเลนที่บริษัทเพิ่มขึ้นมาที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับคือกระเบื้องพอร์ซเลน polish ที่มีการขัดหน้านะครับทำให้ผิวหน้าเรียบนะครับเรียบหรูเป็นสินค้าที่กลุ่มสถาปนิกกลุ่ม Developer ชั้นนำนะครับนิยมเป็นอย่างมากนะครับกลุ่มนี้บริษัทก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่ม Medium to High นะครับเป็นสินค้ากลุ่มพรีเมียมของบริษัท สำหรับกระเบื้องบุผนังนะครับจะเป็นขนาด 30 คูณ 50 เซนติเมตรที่เป็นขนาดใหญ่นะครับจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย สำหรับกลุ่มที่เป็นสินค้า mass นะครับก็คือจะเป็นกระเบื้องเซรามิก ก็ขนาด 30 คูณ 30 เซนติเมตรแล้วก็ 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับสองขนาดนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับสามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ แล้วก็กระเบื้องบุผนังขนาด 25 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับก็ได้รับความนิยมใช้ได้หลากหลายครับอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องครัว นะครับ ในสัดส่วนการขายนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวพรีเมียมตัว Medium to High ของบริษัทนะครับเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมาอยู่ที่ 31% แล้วนะครับก็คือถือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 2% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณ 1% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้า สัดส่วนสินค้าที่เป็น Mass ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 69% ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้บริษัทสร้างราคาเฉลี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ในช่วง 9 เดือนแรกนะครับสัดส่วนก็การขายสินค้าที่เป็นกลุ่ม Medium to High อยู่ที่ 29% สินค้าที่เป็นกลุ่ม Mass to Medium นะครับจะอยู่ที่ 71% ในเชิงของปริมาณการขายนะครับ ส่วนการขายในประเทศก็สัดส่วนหลักนะครับยังอยู่ที่กลุ่มภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หลัก แล้วก็เป็นพื้นที่บริเวณใหญ่ของตัวประเทศไทยนะครับที่บริษัทมีสาขาอยู่เป็นจำนวนมาก สัดส่วนอยู่ที่ 53% ตรงนี้ก็ถือว่าคงที่นะครับ สำหรับภาคกลางนะครับภาคกลางก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 22% ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานคร อยู่ที่ 9% คงที่นะครับ ส่วนภาคใต้นะครับมีปริมาณการขายเยอะขึ้นนะครับอยู่ที่ 17% นะครับ ก็จะทำเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 8% นะครับในเชิงปริมาณ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมสัดส่วนการขายของสินค้าในประเทศนะครับเชิงปริมาณใน 9 เดือนแรกของปี 2568 นี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้เพิ่มเติมของบริษัทนะครับด้วยความที่บริษัทมี สาขานะครับอยู่ทั่วประเทศทางบริษัทก็มีการเปิดให้ทางผู้ที่สนใจนะครับอาจจะเป็นทาง SME หรือเป็นสินค้า OTOP หรือว่าเป็นผู้ผลิต สินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับหรือว่า partner พันธมิตรอื่นๆทั่วไปนะครับสามารถมาเช่าพื้นที่ที่บริษัทก็มีทั้งโชว์รูมนะครับโชว์รูมติดแอร์มีห้องน้ำมีสาธารณูปโภคครบครันนะครับก็สามารถเข้ามาเช่าพื้นที่โชว์รูมเพื่อจัดวางสินค้าทำพื้นที่การขายนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลังสินค้าบริษัทก็มีให้เช่านะครับก็เรียกได้ว่าครบวงจรถ้าเกิดว่ามีสินค้าก็สามารถเช่าในการทำการขายแล้วก็เก็บสต็อกได้นะครับ ตัวสาขาที่บริษัทเปิดให้เช่าก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 94 สาขาแล้วนะครับก็เลือกสรรได้เต็มที่นะครับ สำหรับลานจอดรถบริษัทก็สามารถเช่าได้นะครับก็อาจจะมีการขายกาแฟขายขนมนะครับ ทางบริษัทก็มุ่งมั่นจะเป็นพื้นที่ที่ให้กับผู้ประกอบการนะครับสามารถมาสร้างรายได้นะครับแล้วก็เติบโตร่วมกันในแหล่งชุมชน ตัวพื้นที่เช่านะครับในไตรมาสที่ 3 นี้ของปี 2568 นะครับ รายได้พื้นที่เช่าอยู่ที่ 11.4 ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าลดลงเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับลดลงประมาณ 2% อย่างไรก็ตามก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 3% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 นะครับ ตัวผู้เช่าของบริษัทก็มี partner ที่เช่ากันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขยับขยายสาขาเติบโตไปด้วยกันนะครับ ในมุมมองของ 9 เดือนแรกของปี 2568 นี้ตัวรายได้จากการเช่านะครับอยู่ที่ 23.3 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจาก 20.7 ล้านบาทใน 9 เดือนแรกของปีที่แล้ว เรียกว่าเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับอยู่ที่ 13% นะครับ สำหรับตัวกำไรก่อนภาษีดอกเบี้ยค่าเสื่อมราคาแล้วก็ค่าตัดจำหน่ายนะครับหรือ EBITDA ของบริษัท ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อยู่ที่ 416 ล้านบาทนะครับโดยมี EBITDA margin นะครับหรืออัตราตัว EBITDA ต่อรายได้อยู่ที่ 28.7% นะครับ ในส่วนของตัว EBITDA นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ก็ลดลงเล็กน้อยประมาณ 5% นะครับ อย่างไรก็ตามตัว EBITDA margin ดีขึ้นนะครับก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับมาอยู่ที่ 28.7% สำหรับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้อยู่ที่ 27.8% นะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ EBITDA ลดลงประมาณ 10% นะครับปีก่อนอยู่ที่466ล้านบาทนะครับปีนี้ก็ลดลงเหลือ416ล้านบาทนะครับ ในมุมมองของ9เดือนแรกนะครับทางบริษัททำ EBITDA ได้อยู่ที่ 1,362 ล้านบาท ลดลง 11% เมื่อเทียบกับ9เดือนแรกของปีก่อนหน้านะครับที่เคยทำได้ที่ 1,537 ล้านบาทนะครับ ตัว EBITDA margin ก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 27.9% เมื่อเทียบกับ 28.5% ของปีก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นไปตามตัว สภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะครับที่ปรับตัวชะลอลงนะครับ สำหรับตัวกำไรสุทธิในงวดนี้นะครับ บริษัท ไดนาสตี้เซรามิคจำกัดมหาชนมีกำไรสุทธินะครับอยู่ที่211ล้านบาท ปรับตัวลดลงประมาณ 8% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็ลดลงประมาณ 15% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่3ของปี 2567 นะครับ โดยอัตราส่วนตัว Net Profit Margin นะครับหรืออัตราส่วนกำไรสุทธิ ก็ถือว่าอยู่ในระดับทรงตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับ ลดลงเล็กน้อยประมาณ 0.1% อยู่ที่ 14.5% นะครับ แล้วก็ลดลงประมาณ 1% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วที่อยู่ที่ 15.5% สำหรับตัวกำไรสุทธิของ 9 เดือนแรกนะครับทางบริษัททำได้ที่725ล้านบาทนะครับลดลงประมาณ 10% เมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีก่อนนะครับก็สอดคล้องต่อตัวสภาพเศรษฐกิจที่มีการชะลอลงนะครับรายได้ก็ปรับตัวลดลง แต่จะเห็นได้ว่าตัวอัตรากำไรสุทธิของบริษัทก็ไม่ได้ลดลงมากนะครับเพราะว่าบริษัทยังสามารถทำตัวอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีอยู่รวมถึงยังมีสินค้าที่สามารถขายได้ราคาดีนะครับก็เป็นสินค้ากลุ่มพอร์สเลนที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับ ตัว Net Profit ตัวนี้ก็ถือว่าลดลงประมาณ 10% ได้นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเดียวกันก็คือเดือนมกราถึงกันยายนใน 9 เดือนแรกนะครับ สำหรับตัวกำไรต่อหุ้นแล้วก็ตัวอัตราเงินปันผลต่อหุ้นนะครับ ไตรมาสที่ 3 นี้นะครับบริษัทมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.023 บาทต่อหุ้นนะครับ โดยที่มีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับของไตรมาสที่ 3 นี้นะครับอยู่ที่ 0.015 บาทต่อหุ้น สำหรับปีนี้บริษัทมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลไปแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับรวมครั้งนี้ด้วย ก็รวมเป็นการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 0.07 บาทต่อหุ้นหรือ 7 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยตัว payout ratio นะครับ ในสำหรับปีนี้ที่รวมกันนะครับก็จ่ายไปอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไตรมาสที่ 3 นี้คือจ่ายเป็นอัตราส่วนอยู่ที่ 64.62% เมื่อเทียบกับตัวกำไรต่อหุ้นนะครับทางบริษัทก็ยังมีนโยบายนะครับที่จะมุ่งมั่นจะตอบแทนนักลงทุนทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นของบริษัทโดยยังคำนึงถึงการใช้เงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ควบคุมภาระหนี้สินของบริษัทให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้นะครับ เรื่องถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วนทางการเงินต่างๆของตัวบริษัทนะครับในไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 นี้ ส่วนแรกตัวงบลงทุนนะครับบริษัทมีงบลงทุนนะครับรายจ่ายลงทุนของปี 2568 อยู่ที่ 760.5 ล้านบาทนะครับ ในปีนี้นะครับตัวงบลงทุนที่บริษัทจะนำไปใช้โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่การ ก่อสร้างสาขานะครับแล้วก็จัดหาที่ดินซื้อที่ดินเพื่อทดแทนแล้วก็ย้ายสาขาที่มีสภาพเก่าแล้วก็ทรุดโทรมนะครับก่อสร้างสาขาใหม่ทดแทนรวมถึงหา location ที่เหมาะสมต่อการขายนะครับในการก่อสร้างสาขาอาจจะเพิ่มเติมนะครับเพื่อสามารถจับกลุ่มลูกค้าในแต่ละพื้นที่ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่บริษัทมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับคือการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการขายแล้วก็ความเป็นอยู่ของพนักงานแล้วก็รวมถึงคลังสินค้านะครับของสาขาปัจจุบันให้มีสภาพการขายที่สะอาดนะครับมีความใหม่แล้วก็ดึงดูดลูกค้าอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็มีการซ่อมแซมสาขาต่างๆเพื่อให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่สร้างสภาวะแวดล้อมในการทำงานที่ไม่เหมาะสมให้กับตัวพนักงานของบริษัทนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่บริษัทยังลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือการพัฒนาการผลิต เพื่อให้การผลิตมีประสิทธิภาพนะครับลดการใช้พลังงาน ลดการสร้างฝุ่นนะครับแล้วก็นำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายในการปรับปรุงการผลิตที่ใช้งบรายจ่ายลงทุนเพื่อลดต้นทุนในการผลิตสินค้าของบริษัท นะครับ สำหรับตัวต้นทุนทางการเงินของบริษัทใน 9 เดือนแรกของปีนี้นะครับอยู่ที่ 21.2 ล้านบาทเรียกว่าทรงตัวนะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีก่อนหน้าที่อยู่ที่ 20.9 ล้านบาทนะครับ ตัว ดอกเบี้ยแล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายทางการเงินของบริษัทก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับ สำหรับภาระหนี้สินนะครับตัว Net Debt ของบริษัทในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อยู่ที่ 1,610 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 20% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับ ไตรมาสก่อนหน้าก็จะมีตัว Net Debt อยู่ที่ 1,352 ล้านบาทนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 7% นะครับ สำหรับตัว Net Debt on EBITDA นะครับหรือว่าตัวหนี้สินสุทธิหารด้วยตัวกำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีค่าตัดจำหน่าย แล้วก็ค่าเสื่อมราคานะครับที่ปรับเป็นรายปีแล้ว ก็จะอยู่ที่ 96.6% นะครับเพิ่มขึ้นจาก 77.2% ในไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเช่นเดียวกันนะครับในไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้ว ที่อยู่ที่ 80.4% นะครับ อัตราส่วนอีกตัวที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวหนี้สินต่อส่วนทุนตัว DE หรือ Debt on Equity นะครับ จะเห็นได้ว่าทางบริษัทก็ยังมีหนี้สินต่อทุนในระดับที่ต่ำมากนะครับต่ำกว่า 0.5 นะครับ ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ตัว DE ของบริษัทอยู่ที่ 0.45 เท่านั้นนะครับจะเห็นได้ว่าทางบริษัทมีภาระหนี้สินนะครับเมื่อเทียบกับส่วนทุนอยู่ในระดับที่ถือว่าแข็งแกร่งมากทางการเงินนะครับ เพิ่มขึ้นก็ประมาณ 5% นะครับเล็กน้อยจาก 0.45 นะครับในไตรมาสก่อน แล้วก็อยู่ในระดับที่คงที่นะครับเมื่อเทียบกับ ตัวไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วนะครับ สำหรับตัว EBITDA on Asset หรือว่าตัวกำไรสุทธิกำไรก่อนภาษีดอกเบี้ยค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับทรัพย์สินของบริษัทก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถนะครับในการนำทรัพย์สินไปสร้างเป็นรายได้นะครับในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อยู่ที่ 16.2% นะครับลดลงประมาณ 3% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้แล้วก็ลดลงนะครับประมาณ 1% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ปัจจัยใหญ่ๆนะครับของตัวอัตราส่วนตัวนี้ที่มีการปรับตัวลดลง จะอยู่ที่ส่วนบนคือตัว EBITDA ที่ปรับตัวลดลงจากการขายที่ก็ ไปตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ตัว seasonality ที่ลดลงในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับ สำหรับตัวอีกอัตราส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัว EBITDA margin นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ อัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนทุนของบริษัทตัว ROE หรือ Return on Equity นะครับ ในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับทางบริษัทมี ROE อยู่ที่ 9% ลดลงประมาณ 8% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ลดลงประมาณ 16% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ของปีก่อนหน้า ตัวนี้ปัจจัยใหญ่ๆนะครับก็เกิดขึ้นจากตัวกำไรสุทธิของบริษัทที่ปรับตัวลดลงนะครับที่ได้เล่าให้ฟังไปในสไลด์ที่ผ่านมานะครับ ก็เลยทำให้ตัว ROE ลดลงสอดคล้องกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับตัว กำไรสุทธินะครับตัว Return on Asset นะครับกำไรเมื่อเทียบกับตัวทรัพย์สินที่บริษัทมีนะครับก็อยู่ที่ 8.2% ในไตรมาสที่ 3 นี้ ลดลงประมาณ 9% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าแล้วก็ลดลงอยู่ที่ 16% นะครับตัวนี้ก็สอดคล้องกันครับเช่นเดียวกันกับตัว ROE ที่ลดลงเนื่องจากตัวกำไรสุทธิก็ปรับตัวลดลงนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวข้อถามตอบแล้วนะครับในส่วนของคำถามที่ทางนักลงทุนทุกท่านได้สอบถามเข้ามานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวตัวคำถามนะครับก็จะมีเรื่องของ DCC มีการปรับแผนการตลาดอย่างไรเพื่อรับมือกับ ตลาดกระเบื้องที่หดตัวนะครับ ทางบริษัทเรานะครับก็ยังมีความมุ่งมั่นในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับเพื่อการจับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มนะครับตั้งแต่ลูกค้ากลุ่มที่เป็นต้องการสินค้าที่ ราคาเหมาะสมนะครับหรือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มพรีเมียมแล้วก็มีการ ทำงานร่วมกับตัวสถาปนิกนะครับแล้วก็ Developer เพื่อนำสินค้าของบริษัทเข้าไปอยู่ในโครงการนะครับ ปัจจุบันทาง DCC มีสาขาที่มีพื้นที่พร้อมให้เช่ากี่ตารางเมตรแล้วก็มีอัตราเช่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็จากที่ได้ให้ฟังไปในเรื่องตัวของตัวรายได้ค่าเช่านะครับ ทางบริษัทมีพื้นที่ปล่อยเช่านะครับอยู่ประมาณ 90,000 ตารางเมตรนะครับสาขาก็ประมาณเกือบ100 สาขานะครับมีทั้งพื้นที่โชว์รูมพื้นที่คลังสินค้านะครับพื้นที่ลานจอดรถนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดมีทุกท่านสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ทุกสาขานะครับของบริษัทที่อยู่กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับ ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2568 แล้วก็ไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 DCC จ่ายเงินปันผลเกือบ 100% ของกำไรสุทธิแต่เหตุใดในงวด ไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 จึงจ่ายปันผลที่ Payout Ratio ลดลงเหลือ 65% นะครับอันนี้ก็จากที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านะครับทางบริษัทก็คำนึงถึงทุกมิตินะครับในการจ่ายเงินปันผลแล้วก็ในการคำนึงถึง แผนงานการใช้เงินของบริษัทในการลงทุนแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับทางผู้ถือหุ้นนะครับรวมถึงในการบริหารทางภาระหนี้สินของบริษัทให้อยู่ในระดับที่ยังต่ำอยู่นะครับทางบริษัทก็พิจารณารอบด้านนะครับในการจ่ายเงินปันผลแล้วก็บริหารงานเหล่านี้เพื่อให้ทางเงินลงทุนของบริษัท แล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ตอนนี้คำถามก็หมดแล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทางนักลงทุนทุกท่านนะครับที่สละเวลาแล้วก็ให้ความสนใจมารับฟังตัว Opportunity Day นะครับของบริษัท Dynasty Ceramics จำกัดมหาชนนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ